ำลังใจกันเนาะน้องก็จะยิ้มเดิน เดินทำเดินใส่ เวลาเห็นน้องเดินก็โอ้ยน่ารักน่ารักมากๆเลยน้องเดินน่ารัก <laughs> เวลาไปบ้านคุณยายเจอาเห็นน้องๆเดิน เห็นน้องเดินนะก็น่ารักน่ารักผมก็พิมพ์ไปบอกว่าน้องน่ารักมากๆเลยน้องน่ารักน่ารัก อยู่ใกล้ๆไปกระโดดหอมแก้มสักหน่อยนะอยู่ใกล้ๆ จะโดดหอมแก้มน้องก็จะให้หอมไม่รู้น้องก็จะวิ่ง <laughs> น้องเห็นผมก็น้องก็จะวิ่งหนีก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆผมจะกระโดดหอมแก้มสักหน่อย คุณยายศรีขอบคุณมากๆเลยแกก็ร้อง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณยายวาดร้องไห้ทำไม <laughs> ที่ว่าจะหอมแก้มไม่ใช่หอมแก้มหอมแก้มน้องเลยน้องที่อยู่ในสระน้ำมันน่ะเห็นไหมที่น้องเดินเอวหวานเอวหวานน่ะเดิน <laughs> ที่น้องเดินเอวหวานเอวหวานนั่นแหละ <laughs> น้องเดินเอวหวานอยู่ <laughs> จักน้องชื่ออะไรน่ะคุณยายเห็นคุณยายก็มาแล้ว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 คุณยายก็ เห็นไม่ได้คุณยายก็มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว ขอบคุณมากๆคุณยายวาดก็ยิ้ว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  มาแวะไปทักไปทายกำลังใจกันได้เด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณ8ล้านน้องตา15ล้านได้เลิฟๆขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะก็เหลืออีก2นาทีผมก็จะลงได้เด้อพี่น้องขออีก2นาทีเนาะเอาคืนได้ไม่ยาวดอก ส่งการบ้านพี่ยูเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเราอาศัยไฮไลท์ด้วย <laughs> อาศัยเอาไฮไลท์ด้วยเอาไฮไลท์ไปพี่ๆน้องๆดูนั่นแหละ ให้กำลังใจเผื่อคนที่เขาไม่ได้มาดูเราเขาจะไปดูไฮไลท์ไง กดไฮไลท์ไปแล้วเมื่อกี้นี่ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไรให้กำลังใจถึงกันและกัน เลยขึ้นไร่มั่งไม่ได้ขึ้นไร่มั่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแต่พรุ่งนี้ว่าจะพาบ้านพารวยไปงานบวช พรุ่งนี้ว่าจะพาบ้านพารวยไปงานบวชพรุ่งนี้ ก็จะมีงานบวช แต่ไม่โทรถามเขาเลยว่ากี่โมงแต่เขาบอกว่ามีงานบวชนั่นแหละลูกรู้จักด้วยลูกตาเย็นลูกตาเย็นแต่ผมไม่เจอกัดเขาไม่ได้มาให้เจอไม่ได้เจอกัดจะไปทำคลิปเฉยๆไปทำคลิปงานบวช จะอาจจะถ้าเขามีโต๊ะจีนก็จะไปตูดสักนิด <laughs> เวลาถ้าเขามีโต๊ะจีนก็จะไปหาตูดตูดตูดสวมเลย ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่แต่โต๊ะจีนเนี่ยเขากินเย็นนี่แหละเขามีเลี้ยงฉลองเย็นนี่แหละโต๊ะจีนเนี่ย เลยถามเขาบอกมีโต๊ะจีนคืนนี่แหละพรุ่งนี้เขาบวชว่างี้เขาบอกอย่างงี้ ที่ไปงานเนี่ยขาวดำเนี่ยเขาบอกอยู่โอ้พรุ่งนี้บวชลูกตะเย็นเนี่ยบวชลูกตะเย็น ผมก็ถามเขามีงานอะไรจังเลยนะโอ้ ลูกตะเย็นบวชนะก็เปิดเสียงไฟดังตุ่มตุ่มตุ่มเลย โอ้ บวชลูกตะเย็นเนี่ยเขาบวชไหนบวชพรุ่งนี้เขาว่างั้นอ๋อเดี๋ยวได้โอกาสพรุ่งนี้จะไปทำคลิปเลยพรุ่งนี้ขอบคุณ ขอบคุณคุณราศีมากๆเด้อขอบคุณคุณราศีที่แวะมาให้กำลังใจก็ขอกราบขอบคุณมากๆขอบคุณคุณราศี ขอบคุณหมาแมวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณหมาแมวขอบคุณแม่น้องเรแล้วก็ขอขอบคุณหนุ่มราศีขอบคุณน้องยา แล้วก็ขอบคุณน้องลูกหนอนขอบคุณคุณยาย JR 1ขอบคุณคุณยาย JR 6ขอบคุณคุณยายวาดคุณยายวาดก็ทักทายหนุ่มราศีหนุ่มราศีขอบคุณมากๆขอบคุณคุณวารีอิ่มเอี่ยมขอบคุณพิมิตรเนาะก็ขอบคุณคุณยายศรีเมามอยแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอบคุณพลังทุกพลังเนาะขอบคุณ10 ล้านดวงตาก็15 ล้านได้รับที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยก็คิดถึงทุกคนนั่นแหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง วันวันหนึ่งไม่เป็นอันกินนอน คิดถึงรำพึงรำพันหลับยังฝันเห็นกันคืนก่อน ตื่นมาทุกคราอาวรณ์ บางตอนตัวร้อนเป็นไฟ คิดถึงคิดถึงคิดถึง นาทีหนึ่งไม่ได้เจอกลุ้มใจ โหยหาเป็นชารอชง ติดจนลงทิ้งลงไม่ได้ ไม่เจอพบเธอที่ไร เจ้าใจมันคลั่งคล้ายโครมคลาม คิดถึงทุกวันเว้นว่างรักเธอไม่สางมันดังเล่าหาม ขอบคุณมากๆเลย <laughs> เอาแค่นี้พอนะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ได้ไปทักทายบ้านพี่บ้าน